แล้วอายสิตี ยันอายขี้เดียดหนหวย ผ่านสิสวยขันอายปีเฟซนี้สิอยู่มอมออยู่แม่แม่ไปจังซี่ อ่ะ มาสร้างละคืดน้ำเขาแท้ คืดน้ำแต่ผัวเก่าคักแท้ยังหักยังแค่ยังบ่ลืมผัวเก่าได้แต่จอบลอยช่องเฟซเจ้า เขาแม่นบ่ลงใจบ่สต้องนะ ว่างานมันขึ้นได้บ่คะ
นี่เราก็มาใส่ ไกด์เพลงใหม่ล่าสุดของอาจารย์กุ้งนะครับผมกับทีมงานอาชาเรคคอร์ดนะครับเป็นคน arrange ดนตรีให้นะครับ โดย
เห็นแคปชั่นผัว ว่างานนี้มันขี้แล้วงานนี้
ตัวแรก G minor ครับ สูงบ่ครับก็ F minor
เห็น แคปชั่นผัวเก่า โพสต์ลง บอกตรงตรงอาแล้วแค่ลาคา ลอย แต่รู้ตอนแทนอผัวเก่า จำได้บ่เมื่อเจ้าเหตุกาคอย เออ ขี้เหนียวอาจารย์
นี่ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาใส่เพลงใหม่นะครับผม
วันนี้เรามา
ทำกับ
ดำเนินการ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดผลงานเพลงใหม่ค่ะ ได้พี่น้องได้ ฟังกันเนาะค่ะเนาะฝากติดตามด้วยนะคะ อาสิบอกซื้อเพลงส่องเฟซผัวเก่าค่ะ <laughs> ขอเสียงผัวเก่านะคะ
หลายบทนะ
ผัวเก่าเป็นร้อยค่ะผัวใหม่เป็นพัน
พันหา
สองซะ กับออฟฟี่ค่ะออฟฟี่สายซี่นะคะกับร้านทำไม ใส่สุดบอก
บอกว่าเอาไปลง YouTube อะ เวลาคนเข้าไปมันจะเสีย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า ทุกคนที่อยู่ในอาชีพเดียวกันก็ว่างงานนะคะอยากสร้างสรรค์ผลงานก็ต้องหาแนวเฮ็ดค่ะ หนึ่งแก้เครียดสอง
หาแนวเสียตังค์
หาแนวเสียตังค์ค่ะแต่ตังค์ไม่มีค่ะ แต่ก็อยากเครียดค่ะพี่น้องค่ะเพื่อ สร้างความสุขให้เจ้าของให้พี่น้องให้ ตังให้พี่น้องบ่ลืมกันนะคะเนาะ ฝากติดตามด้วยนะจ้า
ปิดคลิป
ส่องเฟซผัวเก่า